สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า คลิปนี้เป็นคลิปแรกของลินินมาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ คลิปนี้ แม่ค้าจะมานำเสนอกางเกงลินิน รุ่นนี้เป็นรุ่นผสมฝ้ายคอตตอน จะนำมาขายเทลดราคาให้สำหรับผู้ติดตาม ใหม่ของช่องลินินมาลีนะคะ สินค้าของช่อง ลินิน ตัวนี้เป็นลินินผสมฝ้ายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกรดพรีเมียม ส่วนสีดำ เฉพาะสีดำนี้เป็นลินินคอตตอนนะคะ ใครทรงนี้เป็นทรงขากระบอก ความยาว อยู่ที่ สามสิบเก้า เดี๋ยวคุณแม่ค้า ทรงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ค้าจะรีวิวให้นะคะ ขอบเอวในตัวค่ะ ไปขาจะสอยมือเอานะคะคุณลูกค้า สำหรับคนที่กดติดตามแม่ค้าและเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรก แม่ค้าจะขาย เทลดราคาให้เลยนะคะ มีสามไซส์ บางสีไม่ครบไซส์นะคะ มีแค่ สามสี สีดำตัวนี้เป็นลินินคอตตอนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอย่าสนใจอย่าลืมกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ค้าจะมารีวิวให้ค่ะ